สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูมัดใช่ไหมคะ แต่ตอนเช้าเราเจอกันเราต้องทักทายกันว่า สวัสดีค่ะ นอกจากคำว่าสวัสดีค่ะ เรายังมีเพลงที่เราใช้ทักทายกันด้วยใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3 สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา ทีนี้เราทักทายกันไปแล้วใช่ไหมคะ นอกจากเราจะทักทายกันด้วยเพลงแล้วนะคะ เรายังมีข้อตกลงนะคะ ที่เรายังร้องเป็นเพลงอีกด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะจำได้จะชื่อเพลงว่าสิ่งที่ควรทำนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ 1 2 3 สิ่งที่ควรทำในห้องเรียน พูดเบาๆ เล่นให้ถูกวิธี แบ่งปันกัน รู้จักรอคอย ในห้องเราต้องเดินขออนุญาตก่อนออกจากห้องเรียน อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ สิ่งที่ควรทำในห้องเรียน พูดเบาๆ เล่นในถูกวิธี แบ่งปันกัน รู้จักรอคอย ในห้องเราต้องเดินขออนุญาตก่อนออกจากห้องเรียน ในเนื้อเพลงเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่เด็กๆต้องทำในห้องเรียนเนี่ยคืออันดับแรกเลย เด็กๆต้องพูดเบาๆใช่ไหมคะ เพราะถ้าเด็กๆพูดเสียงดังเนี่ยรบกวนเพื่อนข้างๆใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ นอกจากพูดเบาๆแล้วยังมีอะไรอีกคะ ต้องเล่นเบาๆใช่ไหมคะ เล่นเบาๆคือเด็กๆเนี่ยเวลาเล่นของเล่นใช่ไหมคะ ก็เล่นเสียงเบาๆนะคะ ไม่รบกวนเพื่อนนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนใช่ไหมคะ แบ่งปันกันก็คือสมมุติว่าเด็กๆเล่นของเล่นอยู่เนี่ย เด็กๆจะอยากเล่นตรงเนี้ย แล้วเด็กๆเข้าไปขอเด็กๆขอเพื่อนก่อนใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะแบ่งปันให้เด็กๆเล่น หรือเอ๊ะเด็กๆวันนี้เอาขนมนำมาโรงเรียนนะ เด็กๆอยากจะแบ่งปันขนมให้เพื่อน เด็กๆก็แบ่งปันให้เพื่อนได้เลย แบบนี้เป็นเด็กมีน้ำใจใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆต้องรู้จักรอคอยใช่ไหมคะ เด็กๆรอคอยโดยการอะไรคะ เช่นการเข้าแถวนะคะ เรียงลำดับกดน้ำใช่ไหมคะ หรือว่ารอคอยการเล่นของเล่นจากเพื่อน เด็กๆอยากเล่นของเล่นชิ้นเนี้ย เด็กๆไปดึงจากเพื่อนเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆต้องรอก่อนนะคะ รอจนกว่าเพื่อนจะเล่นเสร็จก่อนแล้วเด็กๆค่อยหยิบไปเล่นได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ คือเด็กๆเนี่ยก่อนออกจากห้องเรียนนะคะ เด็กๆต้องขออนุญาตคุณครูก่อน อย่างเช่นตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ย เด็กๆจะออกจากบ้านเด็กๆต้องขอใครก่อนคะ เด็กๆก็ต้องขอ คุณพ่อคุณแม่ก่อนใช่ไหมคะ เด็กๆเดินออกจากบ้านเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าอันตรายรอบตัวเด็กๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ นอกจากจะอันตรายจากคนแปลกหน้าแล้วนะคะ ยังอันตรายจากโรคภัยต่างๆ อีกด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นก่อนออกจากบ้านเด็กๆต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมเอ่ยว่า วันนี้เจอกับครูมัดแล้วครูมัดจะพาเด็กๆไปทำอะไรใช่ไหมคะ ครูมัดนะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำขวัญวันครูนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะ เราเรียนหน่วยวันครูนะคะครูมัดจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำขวัญวันครูประวัติความเป็นมานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำขวัญวันครูกันเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาพบกับคำขวัญวันครูประจำปี 2564 กันนะคะ ครั้งแรกครูมัดจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะ พร้อมหรือยังคะ เห็นไม้ชี้แล้วใช่ไหม ไม้ชี้ของครูมัดเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรนะคะ รูปดอกทานตะวันเก่งมากเลย เวลาที่เด็กๆมองเนี่ย ให้เด็กๆมองตามรูปดอกทานตะวันเลยนะคะ คำขวัญ วันครู ปี 2564 เอ๊ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ตัวหนังสือตัวอื่นครูมัดใช้สีอะไรคะ สีดำหมดเลย แต่มีอยู่คำหนึ่งครูมัดใช้สีอะไรคะ สีแดงเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตัวหนังสือที่ครูมัดใช้สีแดงนะคะ จะอ่านว่าวันครูนะคะ ต่อไป โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครูดี ศิษย์ดี มีพัฒนา ก้าวหน้า สู่เทคโนโลยี ครูมัดอ่านให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ รอบต่อไปเรามาอ่านตามครูมัดนะคะ คำขวัญ วันครู ปี 2564 โดย พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา อะไรนะคะ ครูดี ศิษย์ดี มีพัฒนา ก้าวหน้า สู่เทคโนโลยี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ คำขวัญวันครู ปี 2564 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครูดี ศิษย์ดี มีพัฒนา ก้าวหน้า สู่เทคโนโลยี เห็นไหมคะ ว่าคำขวัญวันครูนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เมื่อกี้เด็กๆ รู้จักคำขวัญวันครูไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูมัดจะมาเล่าให้เด็กๆฟังว่าวันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมเอามือปิดตากันแล้ว ปิดตากันนะแล้วนับ 1 2 3 นะ รอครูมัดบอกให้เด็กๆเปิดตาและเด็กเปิดได้นะคะ ตอนนี้ปิดตาก่อนนะ 1 2 3จ้าเอ๋มาแล้วนะคะ วันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคม 2500 นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆรู้ไหมทำไมเป็นพ.ศ. 2500 ล่ะคะ เพราะว่าเป็นวันครูที่จัดขึ้นครั้งแรกเลยในประเทศไทยนะคะ เก่งมากเลย แล้วทีนี้ วันครูในทุกๆปีเนี่ยก็ยังจัดวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันที่นะคะ 16 มกราคมนะคะ เด็กๆเด็กๆจำขึ้นใจแล้วใช่ไหมคะ แต่จะมีใครสังเกตเห็นไหมคะว่า 16 เนี่ยมีเลขอะไรบ้าง มีเลข 1 กับเลข 6 ใช่ไหมคะ เลข 1 คุณมัดใช้สีอะไรคะ สีม่วงเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเลข 6 ล่ะ ครูมัดใช้สีเขียวใช่ไหมคะ 2 ตัวรวมกันอ่านว่า 16 ใช่ไหมคะ เลข 1 มาก่อนเลข 6 ตามมานะคะ ต่อไปมกราคมอันนี้เป็นชื่อเดือนใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวแรกเลยครูมัดใช้สีเหลืองนะคะจำไว้นะคะ สีเหลืองคือมอม้านะ ต่อไปแล้วเลขอันนี้ล่ะ เลขอันนี้คือพ.ศ.ที่จัดขึ้นครั้งแรกใช่ไหมคะ ก็คือปี 2500 ใช่ไหมคะ เลข 2ครูมัดใช้สีอะไรคะ สีฟ้า ต่อไปเลข 5 ใช้สี ส้มเก่งมากเลยนะคะ แล้วเลขนี้นะคะ ง่ายมาก เลขนี้นะคะ คือเลข 0 นะคะ มี 2 ตัวเลยครูมัดใช้สีชมพูนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันครูเนี่ย ตรงกับวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จัดขึ้นครั้งแรกปีอะไรใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าความสำคัญของวันครูเนี่ยจัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระคุณของคุณครูนะคะ ที่สั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเนี่ย ปิดเทอมไปนานแล้วนะคะ เด็กๆจำคุณครูของเราได้ไหมคะ ครูมัดก็มีคุณครูนะคะ 6 ท่านที่เคยสอนเด็กๆมานะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ครูมัดได้ยินนะว่ามีเด็กๆแอบพูดชื่อคุณครูที่เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณครูท่านแรกกันเลยนะคะ นี่ ว้าวสวยด้วยนะคะเนี่ย คุณครูท่านนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรคะ ครูหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมสังเกตนะคะคำว่าครูครูมัดใช้สีแดงนะแล้วก็คำว่าหน่อยครูมัดใช้สีส้มใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูมัดจะกลับมาถามเด็กๆอีกหนึ่งรอบนะ ท่านนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรนะคะ ครูหน่อยนะคะ ต่อไป ท่านนี้ล่ะ เด็กๆเคย ผ่านคุณครูท่านนี้มาทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆต้องเรียนผ่านอนุบาล1มาใช่ไหมคะ ชื่อว่าครูดานะคะ คำว่าครูใช้สีอะไรแล้วนะคะ สีแดงเก่งมาก แล้วก็คำว่าดาครูมัดใช้สีเขียวนะคะ อ่านว่าครูดานะคะ ต่อไป ว้าว คุณครูท่านนี้สวยมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ว้าว ชื่อว่าคุณครูอะไรนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ครูท่านนี้ชื่อว่าครูเจี๊ยบใช่ไหมคะ นี่ ครูใช้สีอะไรอีกแล้วนะคะเด็กๆ สีแดงอย่าลืมนะคำว่าครูเราใช้สีแดงนะคะ ต่อไป เอ๊ะคุณครูท่านนี้ก็สวยมากเหมือนเดิมนะคะ ชื่อว่าคุณครูอะไรคะ มีรสหวานแน่เก่งมากเลยนะคะ ครูคนนี้นะคะ ชื่อว่าครูน้ำผึ้งนะคะ สังเกตคำว่าครูเหมือนเดิม ขึ้นต้นด้วยสีแดงนะคะ ต่อไป คุณครูคนนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ กับสี่ท่านที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ชื่อว่าครูอะไรนะคะ อะไรนะ อ๋อ ครูบุ๋มใช่ไหมคะ เก่งมากเลย นี่ครูบุ๋มนะคะ ครูบุ๋มครูมัดใช้สีอะไรคะคำว่าครูใช้สีแดงคำว่าบุ๋มใช้สีชมพูใช่ไหมคะ คนสุดท้ายแล้ว เด็กๆว่าหน้าคุ้นไหมคะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะครูมาว่าคนนี้เสื้อสีแดงสวยกว่าใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ครูอะไรคะ ครูมัดนะคะ โอ้โห มี2เวอร์ชันนะคะ ผมยาวกับผมสั้นนะคะ แต่ไม่รู้ตอนไหนสวยกว่านะ แต่ครูมัดว่าตอนนี้สวยกว่านะคะอ่ะทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ครูในสายชั้นอนุบาลของเรามีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ กี่ท่านนะ6ท่านใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันอีกหนึ่งรอบว่า6ท่านจริงหรือเปล่านะคะ 1ครูน้อย 2ครูดา 3ครูเจี๊ยบ 4ครูน้ำผึ้ง 5ครูบุ๋ม 6ครูมัด ครบ6ท่านแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมีคุณครูในใจของเด็กๆแล้วใช่ไหม เดี๋ยวครูมัดนะคะ จะให้เด็กๆเนี่ยดูนะคะ คุณครูทั้ง6ท่านนะคะ ว่าเด็กๆรักแล้วก็ชอบคุณครูคนไหนที่สุดนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าเด็กๆเนี่ยรักคุณครูคนไหนที่สุดเลย แล้วก็เพราะอะไรนะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอกลับมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียนของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ